ที่ผมบอกว่าทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนมัน พาผัวใหม่มันมากระซ้อมผมอ่ะ แล้วผมจะมีติดตัวไว้อ่ะเพราะอะไรผมไม่เคยทำร้ายใครหรอก ผมไม่ได้ช่วยคนนะผมบอกตรง
อ้าวพร้อมใช้
มีรูปพร้อมใช้เลย
พร้อมใช้เลยลูกมึงอะ
ก็ผมก็
เอาออกเอาออก
ลูกออก
อ่าวางไว้อ่า
แต่ผมขออย่างเดียวอย่าให้พี่ตาผมรู้
รู้หมดแหละ อุปกาศทั้งวันนี้ก็แถลงข่าวทั้งประเทศ
ครับผมรับครับ
เดี๋ยวนักข่าวมาเต็มอ้าวชี้
ชี้
อ้าวชี้มองกล้องแล้วพูดชื่อด้วย ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ผมชื่อหมูประสงค์บังเกิดครับ
มีอาวุธปืน
มีอาวุธปืนเบอร์สิบสองครับ
กี่ก็บอก
หนึ่งกระบอกครับ
เดี๋ยวนอกจากอาวุธปืนแล้วมีอะไรอีกหมู
ผมเสพยาครับ
อืม
ผมเสพแต่ของอะเคยมีแต่เอาคืนไปแล้วครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องเรื่องของมันไม่ดี ของมันไม่ดีครับผมก็เลยเอาคืน
คืนแล้วเหลืออยู่ที่นี่กี่เม็ด
ไม่มีครับผมดูดไปแล้วแล้วมันไม่ดีผมก็เลยคืน
เมื่อกี้นี่เจ้าหน้าที่วิ่งตามนะ
ครับผม
มึงโยนทิ้ง ยอมรับไหมเห็นนี่ไฟฉายส่องเห็น
ยอมรับครับ ยอมรับครับเนี่ย
เออ ของโยนตรงไหน
เฮ้ยมีสองนัดว่ะ
บอกเขา
ครับ
บอกเจ้าหน้าที่ ของโยนตรงไหน
เนี่ยครับ
อืมเมื่อกี้วิ่งตามวิ่งตามตรงไหนถึงกระท่อมแล้วเองโยนเลย
มันมีแค่นี้
วิ่งตาม
ผมผมไม่รู้
อย่าดิอย่าดิ
ครับ ผมไม่รู้จะพูด
คุยดีๆคุยดีๆ
อย่าดิ
ครับผมพูดดีๆแล้วครับ
คุยดีๆ
ตั้งสติ
ตั้งสติดีๆ
ตั้งสติตั้งสติอย่า error
เออ
ของอ่ะผมเอาคืนก็ตั้งแต่ตอนเย็นครับ
งั้นมึงพาไปเอา
ก็อีกเขามาเก็บไปแล้วครับ
กระเป๋าลายเองคาดเอว กระเป๋าลายนะคาดเอวตลอด
ไอ้ไอ้นั้นน่ะเหรอ
อย่าเขาสายระดับนี้แล้วไป
ครับอ่ะผมสาบานเลยอ่ะ
อ่า
ไป
ทำไมผมก็ทำอ่ะผมครับ
เออ
อ่ะมีอะไรบ้างในนี้ บอกเลย
นั่งลงนั่งลง
สตังค์
นั่งลง
อ่ะนั่ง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 
สตังค์กับยาครับ
ยาอะไร
ขอหันหลังหน่อย
นั่งลง
ไม่ต้องหัน
นั่งลง ไม่ต้องหันหรอกมึงอยากลีละ
ลองดูไม่มีใครหยิบพวกมึงหรอก
นั่งเออ
เอา
ตังค์กับยาครับ
เดี๋ยวใส่ถุงมือพี่ทิครับ
ตังค์กับยา
ยาอะไรครับ
ยาบ้าครับ
อ้าว
กี่เม็ด
กี่เม็ด
เทียบ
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 ตะกี้บอกไม่มี
มึงไม่มีเนาะมึงเนาะ เทียบเลยใช่ไหม
มึงไม่พูดตรงๆอ่ะเพราะเห็นอยู่มึงยังพูดปด
อืม
นี่ของของใครครับ
ชื่ออะไร
ประสงค์บังเกิดครับ
มีประมาณเท่าไหร่ กี่พันเม็ด
ไม่ถึงมีแค่นี้ครับ
แค่นี้เนาะ
แค่นี้ครับ
แค่นี้ใช่ไหม
พูดดีๆอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อจริงๆไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กี่เม็ดครับประมาณกี่เม็ด
มึงอย่าเล่นด้วยมึงจะทะลึ่งนะเนี่ย
เป็นร้อยนะมั้ง
ของอะมาถุงหนึ่งครับ
มาถุงหนึ่ง
เอามาจากไหน ของเอ๊ะเว้นอู่นู้นน่ะ
แล้วจากไหนอีผู้หญิงคนนั้นเอามาให้ครับ
อืม
ใครจะบังใครอีคนไหน
อืม ไม่
ก็
ไม่รู้
ไม่ต้องบังใคร
ต้อง
ผมผมให้น้องเขาโทรให้
น้องเนี่ยใคร
น้องคือใคร
ไอไอไอแจ๋
ไอ้แจ๊
คือว่าเขาติดต่อให้แล้วตอนหลังผมก็โทรเอง
ไอ้ไม่รู้ใครวะ
ใครวะ
ไอเหินไอเหินเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
เอ๊ะ เรียกมันไหม
ไอเหิน
เรียกมา
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ไอไอเหิน
ไม่ต้องให้เข้านะครับกันไว้ก่อน กันไว้เลยอย่าให้ลงมาครับ
เหินพี่เอง พี่เอง
มีอีกไหมตรงนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ้าวเองฉีดจะฉีด
มีอะไรบ้างดู
ขอยาหนะครับ
ยัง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 
มึงไม่ต้อง
อืมยังดิเฉยๆดิ
ระวัง
เอายา
มันเคี้ยวใส่ปากช็อกตายนะ
โอ้ย
อืม
ผมรับ เจ้าของบ้าน
โอเค
มียาในถุงด้วยครับเนี่ย
โอเค พี่เดี๋ยวยิงพิกัด
ผมไม่เคยเล่นของเขา
แล้วมึงเอาเขามาทำไม
เขาฝากไว้ครับ
ฝากไว้เพื่อ
นั่นลูกปืนอีก ใส่ไว้เลย
เขาเขาฝากไว้อะ
มีอะไรอีกไหม
คือเหมือนกับว่าไม่มีครับไม่มีครับ
มีอะไร ไหนยาอยู่ไหน
นี่
ไม่มีครับ ไม่มียาย
แค่นั้นเอง
ครับ
เฮ้ย
ก็บอก